พอจะมาอ่านคำสอนของพระพุทธเจ้าให้ฟังอีก ชอบไหม โอเค จะมาอ่านตอน พึงเห็นว่าชีวิตนั้นแสนสั้น อืมนะ พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้อย่างนี้ลูก ภิกษุทั้งหลาย ฝ่ายภิกษุพวกที่เจริญ มรณสติอย่างนี้ ว่าโอ้หนอเราอาจจะมีชีวิตอยู่ได้เพียง ชั่วขณะฉันอาหารเสร็จเพียงคำเดียว เราพึงใส่ใจถึงคำของพระผู้มีพระภาคเจ้าเถิด การปฏิบัติตามคำสอน ควรทำให้มากแล้วหนอดังนี้ก็ดี ว่าโอ้หนอเราอาจจะมีชีวิตอยู่ได้เพียง ชั่วขณะที่หายใจเข้าแล้วหายใจออก หรือชั่วขณะหายใจออกแล้วหายใจเข้า เราพึงใส่ใจถึงคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าเถิด การปฏิบัติตามคำสอนควรทำให้มากแล้วหนอดังนี้ก็ดี ภิกษุเหล่านี้เราเรียกว่า เป็นผู้ไม่ประมาทแล้ว เป็นผู้เจริญมรณสติเพื่อความสิ้นอาสวะอย่างแท้จริง ภิกษุทั้งหลายเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ พวกเธอทั้งหลายพึงสำเนียกใจไว้ว่า เราทั้งหลายจะเป็นผู้ไม่ประมาทเป็นอยู่ จะเจริญมรณสติเพื่อความสิ้นอาสวะอย่างแท้จริงดังนี้ ภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายพึงสำเนียกใจไว้อย่างนี้แล อืม ลูกได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้า นะ พึงเห็นว่าชีวิตนั้นแสนสั้นลูกนะชีวิตของเราเต็มที่ก็แค่ร้อยปี นะ ลูกโตมาก็เป็นผู้ไม่ประมาทนะลูกนะ นะนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน